เอาไหนสัมภาษณ์หน่อย ไอ้ปอนปิดเพลงพี่ทีนแป๊บหนึ่งดิปอน ช่างทีนปิดหน่อยเอามานี่สัมภาษณ์ก่อนทั้งสองคนเลยนะ
ครับ
ไอ้ปอนไปด้วยไหมลูก
ไปครับ
ไอ้กุ้ยปอนไปหมดเลยเจ้ากุ้ยเจ้าปอนไปหมดเลย
ครับ
โอ้ยใครตัดผมให้ที่แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน ไหนซ้าย ขวาเขาเรียกว่าทรงอะไรกุ้ย
ทรงลักใส่
ลากใส่โอ้โหโลว่ะ
เดินข้างลักใส่ ปะ
<laughs> เดี๋ยวถามก่อน จะไปตัดอ้อยวันไหนนี่
วันที่1ครับ
วันที่1จะถึงนี้วันนี้30 31 1แล้วไป
ครับ
กี่วันกี่เดือนกี่ปี
โอ้นานอยู่ไม่รู้หมด15,000 15,000ได้กลับอ่ะ
อ๋อค่าหมดไม่ใช่หมด 15,000 ได้เงิน 15,000 กลับ
นั่นแหละ
ไปสองคน
เยอะ
อ๋อไปลพบุรีไปกับใครลูก
หลายคนน่ะ
ใครพาไป
เยี่ยมมวย
อ๋อแม่หมวยเองพาไปนี่เอาลองทำงานทำการดูบ้างสิลูก
ขึ้นรถพ่วงไป
ขึ้นรถพ่วงใคร
เป็นมารับ
อ๋อหาประสบการณ์ดูหน่อยสิ งั้นวันที่31มาหานะ
ครับ
ไม่แล้ววันนี้ อ้าวไปเดี๋ยวเจอกัน
ไปแล้วครับ
ไป โอ้ตัดอ้อยนะครับวัยรุ่นผม
เดี๋ยววันที่ 31
หายไปอาทิตย์กว่านะครับนี่
ได้เงินปุ๊บซื้ออะไรมาเลี้ยงไม่ได้
ได้เงินแล้วมาเลี้ยงได้ย่างด้วยนะเว้ยเฮ้ย ผู้มหาการหันนรก
ได้
หายไปอาทิตย์กว่านะครับนี่เพิ่งเจอหน้า
ซื้ออะไรมาฝากด้วยนี่
ได้ เดี๋ยวซื้อวิบากให้คันหนึ่งเลย
<laughs> ไอ้ฟอนพูดถูกใจว่ะ เอาเค้ก85ให้คันหนึ่งเนาะ
ไอ้นี่ไปบ้าน
นะตัดอ้อยก็ตัดไปทำงานทำการบ้างลองดูสิ
เดือน2 เดือน
วัยรุ่นสร้างตัวดูสิ
ได้เป็นเดือนเลย
นะปอน โตแล้วนะเว้ยเฮ้ยอยากให้มีงานมีการทำเอาอะไรสักอย่างให้เป็นหลักเป็นแหล่ง จะเดินทะเลถลายบ่อย
เอา RC ไปด้วย
วัยรุ่นพกหวี RC ไปด้วยนี่เดี๋ยวจะไปถ่าย RC ให้เด้อ ตามสัญญา
เอาไว้ไปซื้อของอยู่นั่น
เดี๋ยวให้คนละ1,000
ครับ
ให้คนละ1,000ตามสัญญา
เอาไว้ไปแว้นอยู่เมืองนี้
ถ้าไปทำงานให้คนละ1,000
เอาไป แจก รุ่นพัทยา นัดกันไว้แล้ว
ใช่ไหม
นั่นแหละ ไปรุ่นพัทยาแล้ว
ไปอยู่พัทยานี่
ไม่จะไปเที่ยวพัทยา จะไปลพบุรีนั่นแหละแต่ว่า
ตอนนี้สาวไปอยู่พัทยา
สาวอยู่นี่แหละแต่จะขึ้นไปแล้ว
ไปเจอกัน ให้ไปตัดอ้อยแล้วนะครับ จ้างคนละ1,000นะครับให้ไปทำงานอะไรก็ได้ให้แต่ไปทำนะครับตอนนี้นะครับ บอกว่าจะไปตัดอ้อย อะไรก็ได้นะครับให้แต่เป็นงานใช่ไหมช่างทีนดูช่างทีนนะครับไม่เลือกงานนะครับออกจากทหารมานะครับนี่ไม่เลือกงานนะครับกลายเป็นช่างใหญ่นะครับค่าแรงวันละ150 บาทใช่ไหม <laughs> เอาแค่นั้นพอเฮ้ย